กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เปิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็แวะเวียนผ่านมาทาง บ้านเนาะ พี่น้องเอ้ยนาเก่งพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะลงไปหา นี่แหละพ่อตู้แม่ตู้ต้นยางเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นจังใดพี่ดีมีแฮงกันอยู่บ่เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าบ่ได้มาหาเราตั้งแต่ดนๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโต ปา ปะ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  พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพ่อตู้แม่ตู้
ดียะลูก
พี่น้องเอ้ย
ป้าสบายในจังเห็นยาเอ้ย
โดย
ของสมอยซอยม้อย
โดยเนาะ
ของแล้วลูกโอ้ยชุมลูกมาลิ้นมาหัวน้ำนะว่าสิจมมากะจม
พากันนั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่น่ะ
ไปเฮ็ดนั่งนะลูก มักเต้ามักแตงคือเก่าหันแหล้วลูกเอ้ย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ยังไม่กินนะน่ะไปหาก้นมันแล้วว่าสิต้มมันไว้หอดข้าวกินลูกเอ้ย
เอาบ่มีข้าวกิน
โดย
กระบาบกระเบาะอันยับมานั่งใกล้กันพี่ก็ได้
โดยโดยโดย
นั่นไหม มานั่งเทิงพี่ก็ได้นะมานั่ง นั่งต่ำปานใดก็ได้หรอกบ่เป็นหยังนั่งพี่ก็ได้แม่ จะได้คุยกันสะดวกสบาย <laughs> ขออนุญาตเด้อ
โดยโดยโดยหนีบได้ลูกประจักได้ลูกเอ้ย
นี่
แน่ลูกเอ้ย
โดยบ่ได้มาแต่หึงเติบแล้วพี่น้องเนาะ
โอ้ยกายตะหึงลูกเอ้ย จนว่าปานนี่
โดย
มาไก่ <laughs> ไก่มาแล้วลูกเอ้ย
เฮาก็ไปหลายหม่องหลายบ่อน
โดย
จนลงว่าติ
โดย
โดย
โดยโดยไปติลูกเอ้ย
ยังจื้ออยู่บ่
โดย
จื้ออยู่บ่
เฮ้ยจื้อสิบ่จื้อ
ฮะ
บ่จื้อ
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 จื้อกับจื้อไปทะเลค่ะ
เอ้าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยจื้อก็บ่จื้อ
บ่ บ่จื้อ
ตาบ่เห็นหุ่งไม่ดีดก็ไม่ดีด
ไม่ดีตา
โดยหากระมืนได้ 2-3 มื้อนี่
อ้าวมีแต่แนวเนาะพี่น้องเนาะ
โดยไปเอาข้าวหมักแตงเลยดึงมาลดเครือจ้องอยู่บนขาพุ่นฟาดพี่
เอา
โยบลูกกระบอน
จนสามมือลูกก็ไปได้ มื่นตาก็มื่นตาได้ช่องมือ
มือตาก็บ่ได้ นอนตะโพบอยู่นี่แหละเฮ็ดหยังก็บ่ได้บาดนี้
บ่ได้เด้บาทจักนิ้วเฮ็ดสิละเงินกีบนึงก็มีเฮ้ยเอ้ยเฮ็ดไปได้สิเลยว่าสิเลย
เพิ่นว่าไปหยอดตาไปหยอดตาไปห้องหมอไปหยอดตาไปถามห้องหมอ
จ้าสิเลยแล้ว
บ่มีเงินแล้วบ่ได้แล้วประตูเอ้ย ยาซื้อ
อื
มันก็นะ
ม
จังได๋
อันนี้ว่าโอ้ยคันไก่บัดแพงไก่อันซุมลูกเอามาให้บัดแพงมานี่บ่ได้
ปอดก็บอดแล้ว บ่ได้ไก่แพง
อืม
อยากให้มันหลายซะก่อนว่าสิแล้วลูกเอ้ย <laughs> มันบ่มี
มา นี่นะ
เฮ็ดบ่ได้
อืม
บาดมันลุกได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ค่อยรถน่ะบ่จื้อคนน่ะเห็นรถเห็นคนเห็นบ่จื้อ จุโลว่าโล ค่ำแล้วแห้งเต็กคันแดดออกกลางเพลก็ไปบ่ได้อีก
อืม
ไปยากมัน แสงตาอ่อน
โอ้ช่างว่าเนาะ
มันเหลื่อม โดยมันเหลื่อมตาบาดนี้ ไปยาก คันตะเวนอ่อนลงมานี่ล่ะคันนี้ ไป
มันแทงมันดีดใช่บ่
มัน
มันแทง
แทงโตแล้ว
อื
มันเขาตัดบาทเดียวแล้ว
ม
มันไหม้แล้วมันเครือแล้วเกาะปลายมันเกาะทางปลายแล้วมันดึงตัวลุ่มพี่
โดย
มันบ่เห็นมันเกาะอยู่พุ่น
อื
แต่มันหลุดขาดเครือขาดพุ่นแล้วมันสัตว์มาพี่โลดโอ้เอาใส่ตัวนี้ใส่ตัวหน่วยตาโลด
ม อืม อ้าวเนาะ
ลุ่มเบิ่งเห็นเลือดยิ้มหมอกหน่อยหนึงโอ้ยแล้วตาแตกแล้วบาดนี้บ่เห็นที่บาดนี้ ลงกระปัก จะปิ้นขว้างขว้างโอ้ยว่าแล้วแล้ว เฮิงเติบจังคอยย่างมาบัดนี้ย่างมา ถามไปเอาหยังใส่เฮ้ยผู้ใดก็เอาหยังใส่ยกไปหยอดตาเขาไปห้องหมอไปแล้วตื่นมาก็ไปห้องหมอไปตามสุขศาลา หยอดตายาหยอดตามีบ่มีเขา ลายไปได้อยู่10 20 พันผู้ใดก็บ่ลายดอกเขา50สิหยอดตาให้ล้างตา
อื ม
เอาติดหนี้สิบ่ได้บ่ว่าติดหนี้ซ้ำซอกมาหาได้บ่ได้แล้วเขาเอายาลัดเขาว่ายานี่ยาห้องหมอเขามันเป็นยาเขาซื้อเขา
อืม
ไปเฮ้ยเมื่อจิล่ะส่วนเมียไปเมื่อเป็นได้สันเจ้ายาสิเป็นอยู่เถียงเขาบ่ได้อยู่เฮือนเนาะบ่ได้ยาได้มาก็มาโน่นนี่ร้องอีลอยอยู่นี่ล่ะ2 มื้อ 3 มื้อ
อื
เจ้าพอลุกได้พอแค่นี้
ม อ๋อๆๆๆๆ
แต่ตอนนั้นก็บัดไข้ทั้งไข้ทั้งไอนั่นอยู่ว่าติหากะไข้ไข้อันไอนั่น
โอ้
ก็ปอกกระปอกกระปอกกระปอกแต่เดือน6ลูก
อื
ไอนั้น
ม
หากะไข้ ก็
ไปห้องหมอเพิ่นเอายา
ไอคือกันเฮาก็ยังบ่ได้เซานี่ก็
แม่นนะ
โดย
กินยาหยังก็บ่เซา
บ่เซาเนาะยา
นี่เบิดหลายแต่ย่าลูก
ที่มากินก็บ่เซานี่ก็
แม่น
เมื่อยหมู่ก็
แม่พ่อบอกว่ามีติบ่มีเงินซื้อหืดซื้อยา
ไป
อื
ถามไปก็ไปเข้าสโลมดีกว่าผู้เฒ่าเอ้ยเจ้า
ม
มันไปเข้าสโลมบัด 300,000 ถาม ติดหนี้บัด มื้อใดสิได้ถามอยู่เนาะมื้อใดมันหาได้ใครได้บ่มันหาบ่ได้นี่แหละ
อื
เท่ามันได้
ม
บ่ได้เขาว่าได้เงินจากมาเข้าสโลมเอ้ยโหยาไปเลย
โดย
มาเข้ากินก็บ่มีสิไปเข้าสโลมได้เงิน 300,000 ก็ไปซื้อข้าวกินแล้วว่ะยาได้จ้ะนะ
อืม
ยามา เล่นนกคอกๆแคกๆแบบมื้อนี้พากันสิไปขุดมันต้น
มันตาบ่ง่ายบ่ง่าย
ขุดมันต้นมาเลย ยังเข้าหน่อยเดียวเลยสิแกงซะมันต้นยาทำมีของผากมื้อน่ะไปหาจ้ะนะกันได้ของผากได้มา มีแล้วจ้ะนะบ่มียาอดเอา
<laughs>
มันบ่มีได้ลูกก็แต่
ก่อนเนี่ยล่ะ มันบ่มี
ทำใด
มือมันบ่มีแล้วอดเอา
มันทุกข์ลงยากอันนี้
โดย โอ้ยเฮ็ดหยังซะเดี๋ยวนี้ปลูกผักปลูกหญ้าบ่ได้ขายมักชะลงชะลีบ่
ปลูกคือเก่านะลูกไอ้แม่นะ แตง
ไปใส่หมกแตงอันนี้แหละบาด
ยังไม่ปลูกมังสลีกำลังเสียหญ้า
โดย
ว่าซื้อรถใหม่แล้วบ่นี่
บ่แล้วรถเอารถเขามาแล่นไปพุ่นแล้วหน่อย
บ่ รถหมู่ รถหมู่แล้วละบาทนี่ก็
เขามาแล่นล่ะแล่น พอเป็นนั่นนี่แหละ เขาได้ทางไปเขาพระเจ้าของเขาไปไทยพุ่น
เลาะขอสวน
โดย
ไปให้พาเพื่อนเข้าไปสวน
อยู่ใช้ชวนไกลใช่บ่
บ่อนเก้ามาเลยลูกเอ้ย
พระเจ้าเพิ่นละไปไทย
เด้อ
เขาอยากให้ไปลงเดือนละล้านปลาย
เขามาสวนคือเก้าไปละ
อยู่ใช้สวน
บ่อนเก้าไปเลยลูก
เราสิพาไปเบิ่งสวนเป็นตรงนี้เนาะ
ว่าไปอยู่ไปหมอนี่ไปไปหาพ่อบาด ไปได้นี่ก็นี่ตามที่นี่เจ็บตกนี่นี่โค้งนี่ไข้ เป็นเขากัน
อ๋อเด้อ
<laughs> ปะเปื่อยหมดละ
บ่สบายดีเด้ออาบน้ำให้กันแล้วบ่
โดย
อ๋อเธอ
น้ำ
ว้าเธอพี่น้องเอ้ยผู้ มักแตงมักเต้า ปลูกผลึกอีหลีอันนี้เนาะ
โดย
สมมันแหละปลูกแตงบ่มีปุ๋ย
บ่
โอ้ย
<coughs> ธรรมชาติเลยบ่
ไม่มีพุยมีพุ่นใช่ลูกเอ้ยธรรมชาติ
หน่อยเดียวนะ โลเดียวสิใส่ได้โอ้ได้
บ่ได้ใช้ปุ๋ยเลยเนาะ
โดย
ใส่มันล่ะ ยอมใส่แต่ละกำก็ได้เลยนะ ใส่แต่น้ำเนี่ยน้ำก็โอ้ยนี้น้ำอึด ไหลสิไหลสิได้น้ำ เสียยาอย่าปลูกกระลิ่ง ที่นี่ข้างในบุรีตากแล้วเลยเด้เสียยา
<laughs> เป็นหมักแตงก็ได้ลูกเอ้ย
ว่านี่นะ กระลิ่งปลาย่อม เล็บย่อม
แตงนี่แล้วพอได้แก้นะลูกเอ้ยไว้นี่แล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะหลายดอก
แต่ก็ได้กินเลย แต่มันเป็นอยู่สมมันแหละ เอาไปทางนี้ก็เก็บทางใน
มักแตงหยังแตงขาวบ่นี่
แตงขาว
แม่นนะ เป็นเขา เป็นไม่คือเป็นโอ้ย เขาว่านี่ล่ะ ฮอกแทกอยู่มัน ออกเขาออกเขาอยู่ว่านี่แหละ
คันบ่หาแบบนี้บ่จักแนวหาลูกเอ้ย
เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อมักแตงเนาะ
โดย
โดย
ผมกำลังเป็น มันบ่อยากจับ มันบ่มีปุ๋ยเขาว่าน่ะมันเน่า
บ่ได้ใช้ปุ๋ยบ่เนี่ยพ่อตู้
บ่ได้ใส่นั่นน่ะมันเน่าแล้วแบบนี้ล่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันบ่มียาขี้ไปที่ปุ๋ย
อ๋อบ่ได้ใช้ปุ๋ยก็คือว่างามแท้เนาะ
ไม่มีปุ๋ยใส่แหละอันนี้ถ้ามาเป็นนี่ก็มีปุ๋ยใส่โอ้ย แม่นเว้าดอก
โอ้พี่น้องเนาะ <coughs> หลายดิหมักแตงบ่ได้ใช้ฝุ่นบ่ได้ใช้ยาบ่นะ
โดยไปใส่แล้วลูกเอ้ย
มียา
มียามีหยังใส่เลย
มันเป็นปุ๋ย
ฉีดหืดฉีดยาก็บ่ได้ฉีดดิ
บ่นะ
เบิ่งใส่กินได้เด้อ
กินเลยลูกกินเลย
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง มันก่อนพอบ่เตียงมักเด้อพี่น้องเอ้ยแบบว่าบ่ได้ใช้หืดใช้ยาธรรมชาติ
โดยธรรมชาติเด้อลูกเอ้ย
แซ่บ
โอ้ย
หมักแตงบ่ใช้ยา คักๆๆๆ แซ่บพี่น้อง เพิ่นหมักแตงยังเป็นตู้
แตงขาว แตงธรรมดา
น้องเนาะโอ้
ทั้งนั้นหมักทั่ว
หลายอีหลีเนาะ
ทั่วตาม
สุดยอดสุดยอด
เป็นดอก
ปลาโต คักๆพี่น้องเอ้ย นี่พักยังครับประตู
อันนี้ผักหอมหอมป้อม หอมป้อม ตัวนี้ผักกาด
ผักกาด
ตัวนั้นผักรวม
ยังวะอ๋อปิดไปยังหลายแท้
เป็นให้ลูกมากินลูกเอ้ย
โอ้เอาหลายแท้
<laughs> ไว้หลาย
ขายได้เท่าไหร่นี่นะ
บ่ขายแล้วลูกเอ้ยเอาให้ลูกมากินแล้ว
คือบ่เอาไว้ขายเนี่ยหลายแท้
โดย
มันยังเป็นอยู่
โพดโพพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาก็ได้ บ่ใครไปขายว่าบ่มีเงินมีคำอยู่
พอได้ลูกมากินไม่ได้ลูกเอ้ยพอได้ คะแนน
ปุ๋ย
ปุ๋ยบ่มีเนาะ
บ่มีปุ๋ยใส่
ธรรมชาติล้วน
ธรรมชาติ
ๆบ่าพี่น้องเราก็ได้ กินคักอยู่ธรรมชาติ จังบ่ย้านสารเคมี
หมูมีผุยไส้แล้วเป็นมันคันมันมีผุยไส้คือหมูโอ้ยมันคุลกัดลาด มักแตงนั้น
<coughs> ใส่เคมีหลายก็บ่ดีเนาะ
โดย
โตพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยแล้วสวนไปเบิ่งสวนว่าจะไปเบิ่งซื่อๆ เราเก็บมาบักหลาย โต พี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่คนมาซื้อในสวนในหยังก็ได้
มีอยู่กะบ่หลายเลยผูก 10,000 ผูก 5,000 ไปซะลูกเอ้ย บ่คือแหละสิโดสิเดนะ
โทษแค่นี้ก็เป็นไป
ถูกนี่ลูก
ใส่กระสอบด้วยบ่นะ
มันสิหวาน
โต โพดโพ
ใส่ถุงบ่ชนะมันนะถุง
ใส่กระสอบรถ
แน่ ใส่ถุงเคยเป็นเจ้า
ปะพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย <coughs> ไปขายได้เท่าไหร่มีตุทำ
บ่ได้ขายหลายปานนี้ดอกที่
บ่ จัก
บ่
ไม่ขายลายซ้ำนี่
ท่านได้เก็บบ่แต่คือบ่ได้หลายนะ
เก็บก็เก็บไปหาเขาเล็กน้อยแล้วว่า
เก็บกำบ่ลายหาเข้ามุมเอาไปมุมเอาเข้าให้ลูกเอ้ยบัด
บ่ได้ว่า
เปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำ
เปีย โดยเอาเข้าให้
แลกกับข้าวกับหยังไปเทื่อเนาะ
กาบนใดเนี่ยบ่หลาย
โดย บนกาบนโลไปซะละลูกเอ้ย
แต่นั่นแล้ว แต่ว่า
พี่น้องเอ้ย
ขายยังบ่ได้ขายเป็นต้องเป็นแท่งบ่ได้ขาย
มันบ่ปกติดอกขายนั่น
หม่องที่อยู่ให้กินอยู่นี่เลย
โดย
โดย
หน่อไม้ก่อนหน่อไม้นั่นก็ซุ่มออกอยู่บ่อน
ออกแนงนางมันได้ออกก็ดิ
ใส่ผักตู้ผักเป้
พี่น้องเอ้ย <coughs> ไปเสียมันค่ำเลยเฮาที่
โดย
พอตู้เอ้ยอันมีตู้มาพี่ก็ได้เดี๋ยวเฮาจะเอาข้าวให้กับมีกับหยังแล้วไปต้มเนาะ
โดยโดย
เฮาก็บ่มีแนวฝากพี่น้องเอ้ย
โดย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  โดยโดยโดย
โดย
<coughs> พอได้ ไปต้มกิน
แต่ลูก
เฮาก็ผ่านมาพี่น้องเอ้ยพอดีมาแวะหาเรา ป้าโต <coughs> มักปลูกมักพังไอ้ดีเนาะ
โดย
โดย
ใส่ตัวนี้แล้ว
คำกินน้ำตัวนี้ลูกก็เช็ดมาได้ <laughs> หาตัวนี้แหละพอได้กิน
ถ้าบ่มีแนวนี้นี่แฮงเต็กเนาะ
โดย
<sighs> พี่น้องก็จักสิหาหยังเราก็ได้คือว่าแหละ
โหจักแนวหาคำบอกหาแนวนี้
เอ้ย โดยพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้เอา
โดยอ้าวขึ้นนี่ก็ได้ประตู อ้าวอันนี้เฮาสิเอาข้าวให้เด้อพอดีเอาข้าว
โดยโดยโดย
โดย
มาพอดี
โดยบ่ตู้บ่ทางจ้ะ
5 กิโลพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่ปลากระป๋องคือเก่าจำได้อยู่บ่ว่าไผบัดนี้น่ะ
โดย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 
เออ
ฮะ จำได้บ่
โดยโดยโดย
จำได้แล้วจำได้แล้ว
โดยโดยโดยแหน่ลูกเอ้ย
<coughs> คิดว่าสิจำบ่ได้นะ <laughs> เอากับนมเอาพอได้กินพอได้มีเหือมีเฮงเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ได้กินได้เด้มื้อนี้
ข้าวต้มขนมนี่แหละพอห้องท้องไปก่อนเนาะ
โดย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 
พี่น้องเอ้ย
ดีมีแฮงลูกเอ้ยความเจ็บอย่าได้ความไข้
ไปพี่น้องเนาะแบ่งปันกันกิน <laughs> ผู้ละเล็กผู้ละน้อย <coughs> โธ่บ่ได้เจอเราแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่ดีตาแล้วว่าประตูเราก็ได้พี่น้องเอ้ย
ย่าเอ้ย
โดยโอเคพี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย
นะได้กินแล้วนี่พอได้ห้องท้อง
โดยห้องท้องไปก่อน
โดย
กับเฮาสิซอยเงิน100,000เด้อไว้ซื้อยาหยอดตาประตูเด้อ
สาธุลูกอยู่ดีมีแฮงนะลูกเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะลูกเด้อ
โดย
สร้างกินให้หุ่งสร้างนุ่งให้เฮืองลูกเอ้ย
โดย
เที่ยวทางไกลมีผู้ถือหาบเจ้าได้ลูกเด้อเจ้าอาบน้ำให้ผู้เพื่อสีไข่ลูกเอ้ยดีมีแฮงร่ำให้รวยลูก
โดยสาธุจำได้แล้วบ่บัดนี้จำเขาได้แล้ว
โดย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 
เฮาซื้อหยังซั่นน่ะ
บ่เตียงทอง
ฮะบ่เตียงทอง
บ่เตียงทอง
จำได้แล้วบัดนี้ตะกี้จำบ่ได้
โดย
โอ้ยเนาะโดย
เอ้ยลูก
ตานี่
ตาบ่ดีตาฟางเฒ่าแล้วเนาะบ่ติแหละ
ได้ลูกเอ้ย
ไปชนะเฮากลับป้าเด้อบัดนี้เด้อไปไวมาไวเพราะว่าสิพาเดินทางไปต่อโดยโดยโดย
เงินถึงสั้นลูกเด้อมีผู้ฮักผู้แพงลูกเอ้ย
สาธุโดยโดยเจ้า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 โดยไปใส่พี่น้องในบ่เตียงขอตัวไปก่อนบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็แวะมาหาทางประตูต้นยางพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ทางทีมงานบ่เตียงบ่ยาวพี่น้องเอ้ยมาช่วยเราพี่น้องเนาะหลายคนหลายคนเอ้าก็เป็นถือว่าอีกครอบครัวหนึ่งที่พออยู่พอกินพอนี่แหละเลี้ยงผักเลี้ยงหญ้าพี่น้องเอ้ยเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเนาะปลูกผักปลูกแตงไว้กินพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าพอได้ถูๆไทยๆเนาะกุ้มอยู่กุ้มกินไปวันๆเอาสำหรับวันนี้ไปก่อนนะพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง